มาจ้าทุกคนวันนี้จะพามาเข้าห้องน้ำมาสอนวิธีการเข้าห้องน้ำยังไงไม่ให้คิตตี้นะคะ ก็ไปผวนกันเอาเองเด้อนี่ล็อกห้องก่อนนะ เวลาเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ห้องน้ำบนเครื่องบินเนี่ยจะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก่อนที่จะทำธุระเนี่ยก็แนะนำว่าฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ไปก่อนนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าไม่ให้คิตตี้เนี่ยก็คือ ใส่กระดาษชำระลงไปที่โถเนี่ยแหละค่ะมันจะได้ไม่ดูสกปรกนะคะ จริงๆแล้วแนะนำว่าให้เอาทิชชู่เนี่ยรองตรงฝาชักโครกด้วยเนาะก่อนที่จะนั่งลงไปนะคะ พอทำธุระเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องชักโครกใช่ไหมก็แนะนำว่าใช้กระดาษทิชชู่เนี่ย บังไว้ก่อนนะแล้วก็กดชักโครกลงไปนี่ พอชักโครกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะหายไปเลยแล้วก็ไม่คิตตี้ด้วยนะคะ หาว่าฉันสอนเลยนะคะ คือพอเข้าห้องน้ำต่อใครแล้วแบบโอ้โหคิตตี้นี่ก็ไม่ไหวจริง ๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีมารยาทนิดนึงนะก็เอากระดาษทิชชู่เนี่ยเช็ดตรงซิงค์เบาๆ จะได้ดูน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะคะ ห้องน้ำจะได้ดูน่าใช้เนาะลูกเรือจะได้ไม่ต้องเหนื่อย เพราะว่าเขาก็ธุระเยอะมากแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีที่แขวนเสื้อด้วย พอจะออกก็อัน